สวัสดีนะครับวันนี้ทางร้านดามสุพรรณนะครับได้นำพระเครื่อง ยอดนิยมนะครับถือว่าเป็นจักรพรรดิพระเครื่องนะครับก็คือ พระสมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ย ได้สร้างสืบทอดศาสนามา160 กว่าปีที่แล้วนะครับโดยประมาณ นะครับประวัติความเป็นมาเนี่ยท่านใดสนใจเนี่ยก็ หาตามแหล่งความรู้เกี่ยวกับประวัติของวัดระฆัง ประวัติของ สมเด็จพระพุทธจารย์โตได้เลยนะครับอันนี้เรามาเอาของชิงมาให้ชมกันนะครับวันนี้ ทางร้าน ได้มีความ ภูมิใจเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เปิดให้ดูนะครับเปิดให้ดูเลย นะครับ นี่นะฮะ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะครับ ทางร้านรับเช่านะครับไม่ว่าจะเป็นพระสมบูรณ์ ศึก ใช้มาชำรุดเสียหายนะครับถ้ายังเป็นองค์อยู่เรารับเช่านะครับทางร้านดามสุพรรณยินดีรับเช่านะครับแบบนี้ใครมีรับเช่าเป็นล้านนะครับแบบนี้ใครมีรับเช่าเป็นล้าน ใครมีรับเช่าเป็นล้านนะครับ มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ นี่ นะครับโอ้โห งดงามนะครับดูง่ายนะครับอย่างนี้นะครับขอบยังตัดชัดเจน นะครับ นี่นะครับมีความโบราณในตัวเนื้อหาหรือมวลสารเนี่ยมีความจัดจ้านมากนะครับสำหรับองค์นี้ ครับเราก็จะมี ส่วนตัวผมก็จะดูซุ้มนะครับซุ้มพระนี่เป็นส่วนที่สำคัญ นะครับซุ้มใบหน้าเกศนะครับ วงแขนเอ่ยหน้าอกท้องเอ่ยนะครับหัวเข่านะฮะแล้วก็ ฐาน3ชั้นเนี่ยจะมีลักษณะที่ แตกต่างกันไปแล้วก็ มีการเว้นช่องไฟที่ เท่ากันแทบทุกองค์นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นรอยของมีคมตัดนะครับ ของมีคมตัดให้ดูนะครับ ของมีคมในยุคนั้นก็คงไม่พ้นมีดนะฮะนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ดูง่ายชัดเจนนะครับใครมีแบบนี้นะครับทางเรารับเช่านะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามาเราไม่ได้เงินนะครับแต่ว่าการที่เราจะรับเช่านั้นบางครั้งเนี่ย พระเครื่องก็มีราคาจำกัด ในสภาพ องค์นั้นๆนะครับถ้าชำรุดเสียหายเราก็รับเช่า ถ้าสวยก็ว่ากันราคาตามสวยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ